หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 10 เมษายน พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดเซ็ตบวก 5.94 อยู่ที่ 1577.07 แนวรับจะเป็น 1560.50 แนวต้านจะเป็น 1607.32 ค่ะ มาดูเซ็ต50เซ็ต50บวก 4.81 อยู่ที่ 950.93 แนวรับจะเป็น 933.57 แนวต้านจะเป็น 963.57 ค่ะ กลับมาที่ Time Frame 15 นาที ตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 Dexon Dexon ราคา 4 บาท 80 4 บาท 30 สตางค์ บวก 18 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ 4 บาท 20 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 10 สตางค์ ดันขึ้นมารอบแรกที่ 4 บาท 28 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมที่ 4 บาท 14 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 4 บาท 30 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้เด็กซันปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็เป็นหุ้นเพิ่งลงตลาดมาจุดต่ำสุดอยู่ที่ตรงนี้ 4 บาท 4 สตางค์ค่ะ เด็กซันเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรมพลังงานแล้วก็เทคโนโลยีค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 268 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 16 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 36 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 46 สตางค์ค่ะ ต่อไป ORI ORI ราคา 11 บาท 90 สตางค์ บวก 40 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ 11 บาท 50 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 12 บาท แล้วก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 11 บาท 90 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีตรงนี้ก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้ ORI ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หลังจากที่ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 12 บาท 90 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นมาค่ะ ORI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 186 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 11 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน 12 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 12 บาท 50 สตางค์ค่ะ แล้วก็ ORI มีค่ะว่า เตรียมขาย Big Lot คอนโดมิเนียม 3 โครงการ กวาดยอดขายไตรมาสที่ 1 ปี 66 ทะลุ 1.2 หมื่นล้านบาท โต 40% ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไป LH ราคา 9 บาท 80 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 9 บาท 60 สตางค์ sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ 9 บาท 85 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ 9 บาท 80 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดนิดนึงทำให้ LH ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็พยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ 10 บาท แต่ว่าก็ยังเบรกไม่ได้ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะดันขึ้นมาเบรกได้ไหม LH เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 236 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 9 บาท 60 สตางค์ แนวต้าน 10 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ต่อไป TTB ราคา 1 บาท 44 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 46 สตางค์ หล่นลงมา sideway สะสมต่ำสุดที่ 1 บาท 43 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 1 บาท 44 สตางค์ค่ะ ได้ 1 นาทีตรงนี้ก็เหมือนจะพยายาม sideway สะสมยืนระยะ แต่ว่าก็มี volume ทยอยเข้า ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway สะสมไว้ดีพยายามจะดันขึ้นมาเบรกที่ 1 บาท 48 สตางค์ค่ะ TTB เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่180 มี value ราย day อยู่ที่ 386 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 41 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 48 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 50 สตางค์ค่ะ แล้วก็ TTB ติดเครื่องหมาย XD วันที่ 12 เมษายนค่ะ ต่อไปสิริราคา 1 บาท 74 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 72 สตางค์ sideway ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 75 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 1 บาท 74 สตางค์ค่ะ และ 1 นาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็ sideway สะสม Time Frame Day ตรงนี้ก็ ดันขึ้นมาที่1บาท82 สตางค์แล้วก็มันจะหล่นลงมาเพื่อ sideway สะสม ก็มาลุ้นกันว่าจะเบรกดันขึ้นมาได้ไหม สิริเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 115 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท71 สตางค์ แนวต้าน1บาท77 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท82 สตางค์ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้สิริก็เข้าเซ็ต100แทนสตาร์คแล้ว ข่าวจากหุ้นอินไซด์ค่ะ ข่าวจากหุ้นอินไซด์ค่ะ แล้วก็สตาร์ก็หลุดออกจากเซ็ต100ค่ะ ต่อไป KBS KBS ราคา6บาท45 สตางค์บวก40 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็ย่อลงมาที่6บาท10 สตางค์แล้วก็ sideway สะสมนั้นขึ้นมาปิดกระโดดที่6บาท45 สตางค์ค่ะ และ1นาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าแล้วก็ volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ KBS ปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาตรงนี้ที่4บาท90 สตางค์แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆ จนมา ถึงจุดสูงสุดที่6บาท45 สตางค์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ KBS อยู่ในโซน Overbought ค่ะ KBS เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ แนวรับ6บาท30 สตางค์ แนวต้าน All Time High ค่ะ ตัวต่อไป CI CI ราคา5บาท65 สตางค์บวก 25 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่5บาท65 สตางค์ sideway สะสมลงมาต่ำสุดที่5บาท45 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่5บาท65 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดแล้วก็มีแท่งซื้อเข้าทำให้ CI ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่4บาท72 สตางค์แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็มี volume เข้าด้วยค่ะ CI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 26 ล้านบาทค่ะ แนวรับ5บาท50 สตางค์ แนวต้าน5บาท75 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท85 สตางค์ค่ะ แล้วก็ CI มีค่ะว่า ทำโฆษณาช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมเก็บเกี่ยวจากการลงทุนไตรมาส ปักหมุดรายได้ปีนี้โต 450 ล้านบาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไปยูเลกา ยูเลการาคา1บาท3สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่1บาท4สตางค์ แล้วก็ sideway ลงมาต่ำสุดที่1บาท1สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่1บาท3สตางค์ค่ะ ราย1นาทีตรงนี้ก็มี volume ทยอยเข้าทำให้ยูเลกาปิดเขียวค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาที่97สตางค์แล้วก็ดันขึ้นมาตรงนี้ที่1บาท24สตางค์แล้วก็เทลงมาตรงนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นมากลับตัวได้ไหม ยูเลกาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 98 สตางค์ แนวต้าน1บาท6สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท10สตางค์ค่ะ ต่อไปเซนราคา3บาท12สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งไหน เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาที่3บาท12สตางค์แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่3บาท6สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่3บาท12สตางค์เหมือนเดิมค่ะ ราย1นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้า ช่วงท้ายตลาดแล้วก็2แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้เซ็นปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่3บาท2สตางค์ก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นมาเป็นหุ้นทรงกลับตัวได้ไหม เซ็นเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 13 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท6สตางค์ แนวต้าน3บาท16สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท22สตางค์ค่ะ แต่ว่าเขาก็มีจุดเบรกใหญ่ๆอยู่ที่ตรงนี้3บาท24สตางค์ค่ะ ต่อไป STI ราคา5บาท10สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ เปิดตลาดก็เดินขึ้นมา sideway เดินขึ้นมาที่5บาท20สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่5บาทถ้วน sideway สะสมปิดที่5บาท10สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาด แล้วก็สังเกตว่า ใน time frame 1นาที ตรงนี้ก็ไม่มีแท่งขายออกเลย ดู time frame day ตรงนี้ STI ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้4บาท94สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะดันขึ้นมาเป็นหุ้นทรงกลับตัวได้ไหม STI เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายละเอียดที่ 13 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 30 สตางค์ค่ะ แต่ว่า STI ก็มีจุดเบรกใหญ่ๆที่ 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ Alpha X Alpha X ราคา 1 บาท 23 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ 1 บาท 18 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท 24 สตางค์ ลงมาอีกรอบที่ 1 บาท 21 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 1 บาท 23 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า แล้วก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาด ทำให้ Alpha X ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 2 สตางค์ แล้วก็มันจะพยายามไซด์เวย์ขึ้นมาค่ะ ก็จุดเบรกแรกอยู่ที่ 1 บาท 40 สตางค์ค่ะ Alpha X เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากรแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายละเอียดที่ 9 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 26 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 32 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือบ้านปูจำนวน 235 ล้านบาท สบายจำนวน 126 ล้านบาท แพลน B จำนวน 53 ล้านบาท SMD จำนวน 14 ล้านบาท BM จำนวน 12 ล้านบาท แล้วก็ BM Warrant 2 จำนวน 12 ล้านบาทค่ะ ตัวของ BM ก็น่าสนใจอยู่นะคะ แต่ว่าเพราะว่ามี Big Lot เข้าทั้งหุ้นสามัญแล้วก็หุ้น Warrant แต่ว่าก็ต้องไปดูผลประกอบการของเขาด้วยค่ะ แล้วก็มีหุ้นติด Cash Balance 2 ตัวก็คือ อิทธิแล้วก็เดลต้าติด Cash Balance T1 จะหลุดวันที่ 21 เมษายนค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย